หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หวีบนหวีแรกมีอยู่ ยี่สิบเก้า ลูก ดูหวีที่สองสิมีเท่าไหร่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวีที่สองมีอยู่ ยี่สิบ หวีที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวีที่สามก็มีอยู่ ยี่สิบ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็อยู่กับกล้วย เป็นกล้วยพันธุ์หอมเตี้ย ซึ่งกล้วยหอมเตี้ยตัวนี้ทางผมจารย์แว่นก็เคยได้เอาทำเป็นคลิปลงไว้อยู่ ช่วงนี้ก็ ตกเครือ ออกหวีออกลูก เมื่อตะกี้ก็เพิ่งจะตัดปลีไป ก็รู้สึกว่ามัน ติดหวีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นับได้ที่สิบหวี แล้วก็เมื่อตะกี้ผมก็นับดูลูกมัน หวีแรกมีอยู่ ยี่สิบเก้า ลูก แล้วก็หวีที่สองที่สามที่สี่นั้นจะมีอยู่ที่หวีละ ยี่สิบ ลูก ส่วนถัดลงมาก็จะมีอยู่ สิบเก้า ลูก สิบแปด ลูกนะครับ ต่ำสุดคือ สิบแปด ลูก เมื่อรวมกันแล้วก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกนะครับ ก็นับว่า กล้วยต้นนี้หรือว่าเครือนี้ มีลูกที่เยอะ เยอะไม่ว่าจะว่าพอสมควร <laughs> เยอะเกินสมควรอยู่ตามความเห็นของผมอาจารย์แว่นว่าเนาะ แล้วดูลักษณะ แต่ละลูกก็มีความสมบูรณ์อย่างเต็มที่ อันนี้เป็นผลงานหนึ่งที่อยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้นะครับกล้วยต้นนี้ก็ดูแลแล้วก็บำรุงด้วย พวกอาหารที่ เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับ ซึ่งก็คาดว่าอีก ประมาณ ไม่นานก็คงจะได้ ตัดผลผลิต สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอามาให้ดูกันแบบสั้นๆ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิป แล้วก็หากเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์น่าสนใจก็ฝากกันกดแชร์ออกไป และที่สำคัญสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจารย์แว่นจะได้เอามาลงในคราวหน้าหรือว่าคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ